สวัสดีครับทุกท่าน ห่างหายกับการทำคลิปไปนานพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ก่อนปีใหม่ ช่วงที่เดินทางไปที่โอป่อยนะครับ ขากลับมาก็ ขากลับจากเพชรบุรีไอ้ถนนธนบุรีปากท่อนะครับ ก็เลยคิดว่ามันไม่ไกลจากที่แยกวังมะนาวมากนัก ก็เลยเดินทางมาเที่ยว เพราะว่าเห็นหลายๆคน หลายๆคลิปทำออกมาถ่ายภาพมาสวย สถานที่ก็น่าสนใจ เพราะว่า สมัยก่อนจะลงใต้บ่อย แล้วก็ไม่เคยแวะสักทีหนึ่ง วันนี้มีโอกาสได้แวะไปนะครับ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็ อาจจะเป็นช่วง เรียกว่าอะไรครับ คนเริ่มบ่ายแก่ๆนะครับ คนนักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่ มีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยไม่มาก แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ลิงบนเขาลงมาหาอาหารนะครับ มันน่าเห็นใจนะครับ เพราะว่า มันเป็นเขา ที่ลูกไม่ใหญ่มาก แล้วก็ น่าจะเป็นเขาหินปูนที่มันสูงชันนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าอาหารการกินมันก็ ไม่มีให้เขา นะครับ เขาก็ต้องมาอาศัยจาก เมตตาจากจิตเมตตาของนักท่องเที่ยวซื้อของ ผลไม้รากไม้มาให้เขากินนะครับ อันนี้ก็ อย่างว่านะเมื่อก่อนมันเป็นที่ของเขานะเดี๋ยวนี้เราไปลุกลานที่เขาแล้วก็ เราก็ต้องมา ช่วยเหลือจุนเจือกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในนะครับ ให้ดูกันไปเพลินๆแล้วกัน ผมไม่อยากบรรยายนะ แต่บอกเอาก็เป็นคร่าวๆแล้วกันว่า สถานที่แห่งนี้ก็ ในประวัตินะครับ ก็ เอาสถานที่ก่อนแล้วกันนะครับ อยู่หาดแยกวังมะนาวไปทางเพชรบุรีนะครับ ประมาณ 10 กิโลกว่าๆประมาณ10 11 หรือ 15 กิโลเนี่ยครับ อยู่ซ้ายมือ ก็เรียกว่าถ้ำเขาย้อย นะครับแล้วก็ข้างในจะมีพระพุทธรูป ปางไสยาสน์พระบาทจำลอง แล้วก็ พระบรมรูปพระเจ้าอู่ทองผู้เลื่อมใสปิดทองนะครับ จนเป็นสีทองอลาม ก็เป็นศาสนสถานแห่งหนึ่งที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว นอกจากความสวยงามแล้วก็ ด้านหน้าของทางเข้าเนี่ย จะมีร้านข้าวแกงอยู่นะครับ ก็เห็นรถเยอะแวะเยอะมาก น่าจะอร่อยผมยังไม่เคยแวะสักทีนะครับ อันนี้ประวัติย่อๆเนี่ยก็ตั้งของ ถ้ำเขาน้อยเนี่ยเขาย้อยเนี่ยครับก็คือตั้งแต่ทึกไว้สมัยอยุธยาแล้วว่า สมเด็จพระเจ้าอู่ทองยกทัพมาตั้งทัพบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เริ่มเรือนมาจนถึง รัชกาลที่ 4 ขณะที่ทรงผนวดก็เสด็จมาธุดงค์ปรากฏ ที่หน้าเขาย้อย แล้วก็ย้ายขึ้นมาทับกรรมฐานในถ้ำเขาย้อยเป็นเวลาหลายคืน ปัจจุบันถ้ำเขาย้อยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และพุทธศาสนา นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะมีรูปภาพมีอะไรกัน อันนี้ออกจาก ตัวในถ้ำนะครับ จะเดินไปที่พระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถที่สวยงามมากนะครับ อันนี้ชมบรรยากาศกันไปก่อน อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไป บันไดขึ้นไปด้านบนนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นไป นะครับ เพราะว่าค่อนข้างใจเย็นแล้วก็มีเป้าหมายว่าเดี๋ยว จะแวะที่อัมพวา ตลาดน้ำอัมพวานะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปหลายปีแล้ว ไหนๆก็ถือโอกาสเดินทางกลับเราก็แวะเข้าไปเที่ยวชมนะครับ ชมภาพไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจุดไหนถ้ามันมีน่าสนใจก็จะบรรยายให้ทราบกัน อันนี้น่าจะเป็นตัวของศาลาการประเรียนนะครับ ของ วัดแห่งนี้ อันนี้ครับเป็นพระอุโบสถไม้สักสวยงามมากๆนะครับ ทางขึ้นก็จะมีพวก รูปปูนปั้นนะครับ ครับผมจะเป็นปูนปั้นถ้าไม่ใช่โลหะ ไม่ได้สังเกตนะครับ แต่ว่าเหมือนก็จะเป็นโลหะ หรือว่าเป็นปูนปั้นประดับ แต่สวยงามครับ มีให้เห็นทั้งซ้ายทั้งขวา ภาพอาจจะนั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่จะมีกล้อง2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็ผมถ่ายอีกตัวหนึ่งก็จะมี ผู้ช่วยเป็นคนถ่ายให้ จะได้เห็นภาพทั้งสองมุม ครับ ด้านนอกนี่นอกจากความสวยงามด้านในนี่ ต้องยอมรับเลยว่าสวย นะครับ ด้วยบรรยากาศของมีแบ็กอัพเป็นภูเขาสูงด้วย ผมว่ายิ่งงดงาม มากมายเลย อันนี้ให้เห็นกันชัดๆนะครับ ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้กัน เดี๋ยวเราขึ้นบันไดขึ้นไปชมบรรยากาศภายในพระอุโบสถนั้น เป็นเวลาที่ผมไปนี่น่าจะประมาณบ่ายสามกับบ่ายสี่นะฮะแดด ค่อนข้างจะน้อยนะครับ พอดีช่วงนั้นเป็นช่วง หน้าหนาว ซึ่ง <laughs> ไม่ใช่หนาวจริงแต่ว่าเป็น ช่วงเวลาของหน้าหนาวค่อนข้างจะมืดไวนะครับ อย่างที่บอกนะมีกล้อง2ตัวนะครับฉะนั้นจะเห็นบางทีภาพเหมือนกับ จะถ่ายซ้ำถ่ายซ้อนกันแต่ ก็เอามาลงกันผมพยายามไม่ตัดนะ แนวทางการทำคลิปของผมคือจะไม่ตัดคลิป คือถ่ายมาเท่าไหร่ถ่ายแล้วก็พอสถ่ายแล้วก็พอส แล้วก็มาตัดตรงช่วงพอสที่มีเสียง ของมือถือนะครับ ก็จะเอาออก อันนั้นภาพจะออกมาเต็มๆอันนี้จริงๆเนี่ยมันทั้งหมด29นาที ตัดมาเหลือประมาณเท่านี้ครับพยายามตัดออกให้มากที่สุดแล้วแต่ไม่อยากตัดเพราะอยากให้เหมือนกับว่าพาทุกท่านมาเที่ยวชม ได้เห็นกันอันนี้เป็นบรรยากาศภายในพระอุโบสถนะครับ สวยงามครับสวยงามจริงๆก็ยอมรับเลยว่าเป็นพระอุโบสถที่สวยงาม แล้วก็ได้ชื่นชมนะครับ ภาพที่ถ่ายจากวิดีโอเนี่ยถ่ายจากมือถือนะครับซึ่งคุณภาพการภาพออกมาคุณภาพเนี่ยมันจะสู้พวกกล้อง แท้ๆของที่เขาถ่ายกันไม่ได้นะครับ แต่จะสังเกตว่าแสงมันจะมีวูบวาบภาพจะมีวูบวาบตามเพราะว่า กล้องพวกนี้สมัยนี้จะตั้งค่าอัตโนมัติมา จากโรงงานเลย โฟกัสภาพอัตโนมัติฉะนั้นพอเราเปลี่ยนภาพเปลี่ยนมุมเปลี่ยน ภาพที่เห็นเนี่ยมันก็จะมีการปรับพอปรับปุ๊บมาแสง มันก็จะวูบวาบ drop ลงมั่งสว่างโล่มั่งอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ นี่พระประธานในพระอุโบสถนะครับสวยงามจริงๆ เชิญชมภาพกันไปเรื่อยๆนะครับ เสียดายครับว่า ถ้าเป็นมืออาชีพหรือว่าถ่ายทำแบบมืออาชีพนี่ก็จะมีไฟส่อง แสงออกมานะครับหรือภาพมีผ่านรีเฟกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยจะภาพเลยสวยงามกว่านี้ อันนี้ค่อนข้างมืดไปนิดหนึ่งนะครับ ข้างในก็เป็น เหมือนกับ ภาพแกะสลักนะครับ เรื่องราวชาดกของพระพุทธเจ้า นะครับแต่มืดเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง โชคดีครับวันที่ผมมานี่ที่ว่าตอนช่วงเย็นเนี่ยคนน้อยมากเลยได้โอกาสที่ถ่ายมาค่อนข้างจะไม่ค่อยติดคนเท่าไหร่ อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ครับจะเห็นว่า มีภูเขาสูง คือเขาย้อยเนี่ยครับเป็นแบ็กอัพ อยากเชิญชวนนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะครับ ลงไป ภาคใต้ไปเที่ยวหัวหินประจวบอะไรเนี้ย ออกเช้าแล้วก็เกิดว่าไปแวะทานข้าวตรงเขาย้อยนี่ก็ได้ครับ มีหลายร้านเลย แล้วก็เห็นรถจอดเยอะนะครับ แล้วก็ทานข้าวเสร็จ ก็ไปเดินไปกลับ ไปเที่ยวถ้ำ มาเที่ยวชมพระอุโบสถไม้สักแห่งนี้นะครับ ชมความสวยงามก่อนเดินทางไปเที่ยว ชะอำหัวหินหรือจะปราณบุรีก็แล้วแต่นะครับ ลอง เชิญชวนนะครับ ลานจอดรถก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องลิงนิดนึง เพราะว่า ก็อย่างว่านะเขาคงด้วยความหิวนะ ไม่ใช่ เราจะไปมองเขาว่าเขาก้าวร้าวหรืออะไรนะครับ เขาก็อยากจะ เห็นคน ถืออาหารหรือมีอาหารหรือมีผลไม้หรือมีอะไรที่เขาทานได้ เขาก็จะเข้าไปแย่งไปยื้อ นะ ก็เราก็ต้องระวังตัว มีเจ้าที่ดูแลอยู่ครับ ไม่ต้องห่วง นะครับ เห็นบานหน้าต่างนะครับ สวยจริงๆ อันนี้ก็ไม่ทราบมูลค่าในการก่อสร้างนะครับ เข้าใจว่าจะสูงมากๆเลย การบรรยายของผมนี้จะไม่เน้นทางประวัติศาสตร์นะครับ หรือเรื่องราวที่เป็นนั่น เพราะว่า เหมือนเรามาเที่ยวชมนะครับ เหมือนมาเดินเที่ยวกับผมอะ มาเดินด้วยกัน แล้วผมเป็นคนถ่าย ผมก็ถ่าย ผมเห็นยังไงเนี่ย คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ดูวิดีโอนี้ก็เหมือนกับสายตาที่ผมเห็น นะครับ แดดร่มลมตกนะครับ อันนี้ด้านล่างนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ จะมีลายปูนปั้นนะครับ เป็นอะไรอ่ะ การละเล่นสมัยก่อนของเรานะครับ หลายๆอย่างที่เรา เนี่ยตรงจุดนี้นะครับ เด็กสมัยใหม่ โดยเฉพาะเด็กในเมืองเนี่ย แทบจะมีโอกาสได้เล่นแบบนี้เลย เรา คนสูงวัยซึ่งผ่านพวกนี้มาแล้วเนี่ย นะครับ ถ้ามีพาเด็กไปเที่ยวนะครับ พาเขาเดินดูแล้วก็อธิบายเขาฟัง ผมว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ น่าสนใจ นะเขาจะทำไว้รอบพระอุโบสถเลยทั้งซ้ายทั้งขวา ซ้ายขวานะครับ ยกเว้นประตูทางขึ้นทางลง บันไดทางขึ้นทางลงนะครับ อันนี้เป็น ประตูด้านหลังนะครับก็เป็นทางขึ้นได้ด้านหนึ่งแล้วก็เขาทำเป็น slope ไว้นะครับ คนที่กรณีที่นั่งรถเข็นเนี่ยก็สามารถเข็นขึ้นได้นะครับ ไม่สูงมากผมว่าไหวอยู่ พระอุโบสถแห่งนี้ถ้าผมเดานะครับ น่าจะติดตั้งเครื่องไล่พวกไล่นกนะครับ มันน่าจะเป็นพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์เพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โห แบบนี้ถ้าเจอนกมาขี้ใส่นี่เสียของเสียหาย มากๆเลย น่าจะติดตั้งไว้นะครับ นี่ครับอีกด้านหนึ่ง ของเมื่อกี้ก็อาจจะบางภาพอาจจะซ้ำนะครับแต่โดยส่วนรวมก็ถือว่าดีแล้วก็ ผมมองว่า เป็นไอเดียที่ดีมากๆนะครับ เราผู้สูงวัยเราเห็นเราก็ชื่นชอบชื่นชม คนที่ เด็กๆก็ที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เคยพบก็ มาได้ดูก็ น่าจะตื่นตาตื่นใจ นะครับเสียดายนะครับภาษาอังกฤษผมไม่ได้เรื่องได้ราวไม่งั้นก็จะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ เคยคิดจะแปลใช้ ปกติผมจะใช้ตัว Google แปลซึ่งมันก็ไม่เข้าใจว่ามันทำไมไม่ปรับปรุงเลยแปลได้แย่แปลได้แย่มาก นะครับแต่ผมก็ต้องอาศัย แปลเป็นคำบรรยายอยู่แต่จริงๆคำบรรยายภาษาอังกฤษเนี่ยอยากให้แปลเป็นภาษาอังกฤษได้เลย ออกเป็นภาษาอังกฤษที่ผมบรรยายเนี่ยนะครับ ก็เหมือนได้สื่อสารกับ คนต่างชาติด้วยเพราะบางคนเนี่ยเขาดูภาพแล้วเขาก็ชอบนะแต่ว่าเขาไม่เข้าใจภาษาเราเขาก็ไม่ดู ก็น่าเสียดาย นะครับ คลิปนี้ยาวประมาณ16นาที54วินาทีนะครับ อันนี้ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเดินกลับไปทาง ตรงถ้ำเขาย้อยนะครับพอดีรถจอดอยู่ตรงนั้น อันนี้เป็นหอระฆัง นี่ทางขึ้นเมื่อกี้ครับแต่ผมไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าอย่างที่บอกผมจะ ออกจากนี่ผมจะไปอัมพวา
คุณผู้ชมครับถ้ามาเมืองเพชรต้องบอกว่าไปเจอของหวานขนมต่างๆมากมายทีเดียวและถ้าบอกชัดแล้วอะไรที่น่าสนใจและหากินได้ยาก ก็ต้องนี่แหละครับ ข้าวยำฝีมือของป้ากระถิ่นแม่
ครับผมเดินกลับย้อนมา ทางถ้ำเขาย้อยนะครับ เดินกลับมาก็เป็นเจอช่วงนี้เป็นช่วงที่ลิงกำลังลงจากภูเขามานะครับ มาหาอาหารเย็น ผม อาจจะว่าผมรีบอะนะผมก็เลยไม่เห็นว่าเขามีผลไม้ผลหมากรากไม้ขายตรงไหนให้ลิงได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับค่อนข้างกว้างขวางเลย รองรับรถได้เยอะเลยนะครับ ก็เป็นความงามอีกแบบหนึ่งนะครับ โชคดีครับผมมาวันที่ช่วงที่คนน้อย ก็ได้ภาพที่ค่อนข้างจะดีไม่ต้องหลบผู้คนนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะผมไม่แน่ใจว่าเป็น ศาลเจ้าแม่ทับทิมหรือเปล่านะครับหรือศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านได้ถ้าได้เข้ามาดูเนี่ยจะได้ความ มีความสุข หรือว่ามีความชื่นชมในบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ยังไงก็เข้ามาดูแล้วก็กดเมนต์กดไลค์ให้กำลังใจกันเดี๋ยวผมกลับไปหาทุกท่านเองครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Baby もっとぎゅっと強くずっと。